คนที่ทำอาหารส่วนใหญ่นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอปัญหาเรื่องของ food waste หรือว่าสูญเสียอาหารวัตถุดิบต่างๆที่เราซื้อมาจากตลาดหรือว่าจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพราะว่าเราไม่มีวิธีการเก็บที่ดีพอหรือว่าไม่รู้วิธีการถนอมอาหารให้มันสามารถยืดยาวได้มากพอหรือแม้กระทั่งเรารู้นะว่าเราจะต้องทำอะไรเนี่ยแต่หลายๆครั้งเราไม่มีเวลามีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่มันเร่งเร้าในชีวิตประจำวันด้วยก็เลยทำให้อาหารของเราหรือวัตถุดิบของเราเนี่ยมันเกิดการสูญเสียนั่นเองนะครับแต่ในยุคนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับเขามีเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือในการเก็บถนอมอาหารต่างๆวัตถุดิบต่างๆเนี่ยให้ยืดยาวได้มากขึ้นนะครับดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องซีลสูญญากาศของยี่ห้อ Spring Green Evolution ครับแล้วก็จะมาแชร์ 5 เทคนิคในการใช้เครื่องซีลสูญญากาศยังไงให้คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดครับ เทคนิคที่1ที่ผมอยากจะแชร์เพื่อนๆเลยก็คือว่าเวลาเราอยากจะเก็บวัตถุดิบต่างๆนะครับใส่ถุงแวคคูมแบบนี้และให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรจะใส่กับพวกที่มันเป็นของแห้งนะครับเช่นพวกข้าวสารธัญพืชถั่วต่างๆที่เราซื้อมาในปริมาณมากๆแล้วเราคาดคะเนแล้วว่ามันไม่น่าจะได้ใช้ประมาณ3เดือน5เดือนแบบนี้ผมแนะนำว่าเราควรเก็บใส่ถุงแวคคูมแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราประหยัดพื้นที่ประหยัดการเก็บถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ตามคอนโดแล้วมันไม่ค่อยมีพื้นที่แบบนี้แล้วเราไม่ได้ซื้อกล่องแบบใหญ่ๆเต็มบ้านอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มีอ่ะผมแนะนำว่าเราใส่แบบถุงแบบนี้แล้วเก็บมันจะสะดวกสบายกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถป้องกันมอดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใส่ข้าวสารให้เพื่อนๆดูนะครับโดยใช้ถุงเป็นแบบจีบข้างแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นพวกเครื่องเทศหรือว่าเป็นสไปซ์ต่างๆนะครับหรือเป็นธัญพืชก็ได้นะมันก็จะอยู่ในบล็อกแบบนี้เลยนะ จัดเรียงให้ดีๆแล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้ดันขึ้นมาเขาก็จะล็อกเข้าที่แบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราเอาเข้าเครื่องครับก็สอดเข้าไปในช่องนี้นะครับเสร็จปุ๊บตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มทั้งหมด5ปุ่มนะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มซีลนะครับก็คือแค่ซีลถุงเฉยๆโดยไม่ต้องมีสุญญากาศส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอาไว้ใช้สำหรับต่อสายมันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับสามารถเอาไปต่อพวกจุกไวน์พวกอุปกรณ์โถโหลต่างๆของเขาได้นะครับและตัวนี้ก็จะเป็นแบบแมนนวลซึ่งจะเหมาะกับการที่เราเอาไปใช้แบบว่าเราต้องการกะปริมาณการดูดอากาศออกนะครับเช่นแบบของทอดของกรอบอะไรแบบนี้เราสามารถ control เองได้ด้วยและตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ moist นะครับก็คือถ้ามันเป็นพวกเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นอะไรที่มันมีความเปียกมีความชื้นเนี่ยจะใช้โหมดแบบนี้นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นโหมด dry ก็คืออะไรที่มันเป็นของแห้งแล้วเราต้องการแรงบีบการดูดอากาศเยอะๆเนี่ยเราก็จะใช้โหมดนี้ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่ผมก็กดไปเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ แบบนี้ก็จะทำให้เราเก็บข้าวได้นานนะครับแล้วก็ป้องกันพวกมอดพวกอะไรต่างๆได้ดีด้วย เดี๋ยวผมจะจำลองว่าผมใช้ลูกผักชีนะครับใส่ลงไปอย่างผมซื้อมาเยอะเนี่ยแล้วก็แบบใช้ไม่หมดเนาะ4เดือน5เดือนผมใช้ทีอีกล็อตนึงเนี่ยก็เลยจะใส่ถุงแบบนี้เก็บไว้นะครับมันก็จะยืดอายุการเก็บและความหอม แล้วก็ปิด นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไป เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมลองเป็นแบบ manual บ้างนะครับ แล้วผมก็ปล่อยมือนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 3 วินาที แล้วเขาก็จะเริ่มซีลถุงนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อย ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ยืดอายุการเก็บได้แน่นอนนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นล็อตๆแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราซื้อมาเยอะนะครับ ควรจะเก็บไว้แบบนี้ เวลามันไม่โดนอากาศเนี่ย ความหอมของเม็ดผักชีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ยังคงความสดความใหม่ได้อยู่นะครับ เทคนิคที่2นะครับ ถ้าผมจะใช้เครื่องแวคคูมหรือว่าใช้ถุงสูญญากาศแบบนี้ ผมจะใช้กับอะไรที่มันเป็นของเหลวประมาณหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ใช่แบบเป็นซุปเยอะๆนะ ผมจะใช้แบบของเหลวประมาณหนึ่งก็เช่นแบบว่าแกงที่ผมทำไว้ปริมาณแบบทำเผื่อเยอะๆทีนึงทำเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเก็บ freezer ไว้ มันก็ช่วยให้ยืดอายุการเก็บได้ดีมากๆ อย่างแกงของผมเนี่ยมันจะมีพวกกลิ่นขิงกลิ่นเครื่องเทศต่างๆ เวลามันเก็บเข้าเครื่องสุญญากาศเนี่ยหรือว่าเป็นสุญญากาศแบบนี้เนี่ยกลิ่นความหอมความสดความใหม่เนี่ยมันยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแกงมีน้ำแบบเนี้ยมันจะรอดหรือไม่รอดนะครับ เวลาผมทำแกงแล้วมันทำปริมาณเยอะๆเนาะแล้วมันเหลือเนี่ยครับกินไม่หมดกินไม่ทันผมก็จะเก็บเข้า freezer แบบนี้ ถ้าเราทำแบบ 3-4 เมนูปุ๊บเนี่ยโอ้แทบจะเต็ม freezer แล้ว การเก็บใส่ถุงแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยประหยัดพื้นที่ผมมากๆเลยนะครับ ผมก็จะพับเข้าไปแบบนี้เลย ครั้งนี้เนี่ยผมจะลองใช้เป็นโหมดแบบ moist vacuum บ้างนะครับ นี่นะครับผมกดเลยนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะว่ามันจะมีน้ำ ไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมันตรงนี้เขาจะมีถาดรองน้ำด้วย เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่มีน้ำออกมานะ ก็คือมันไม่ได้ถึงกับหยดออกมาเป็นปริมาณเยอะๆเนาะซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไหลออกมามันก็จะอยู่ตามร่องตามนี้นะ สามารถเอาไปล้างได้นะครับ อันนี้ นี่เสร็จเรียบร้อย แกงที่เป็นแบบลักษณะมีน้ำนะครับ ถ้าใครจะใส่เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้โหมดนี้ก็ได้นะครับ น้ำในเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะถือว่าอยู่ได้ประมาณนึงเลย หรือใครจะใช้โหมดนี้ในการ marinate หรือว่าหมักพวกผักต่างๆ หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ยทานเป็น plant-based ผมก็จะใช้เป็นพวกแกงอะไรพวกนี้แล้วก็เก็บแบบนี้ work มากๆเลยนะครับ นี่แล้วเราก็เอาเข้า freezer ได้ และเทคนิคข้อที่3นะครับเป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับคนที่ทาน vegan plant-based นะครับก็คือเวลาเราต้มถั่วหรือว่าเรามีถั่วในปริมาณที่เยอะๆมากๆแบบนี้แล้วเรากินไม่หมด ส่วนใหญ่เราก็จะต้องเอาไปเข้า freezer ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเข้า freezer เนี่ยจากที่ผมได้ลองใช้พวกกล่องที่มันเป็นถนอมอาหารแบบนี้ เวลาเราเอามาละลายเนี่ยมันจะละลายได้ยากมากๆนะครับเพราะว่ามันต้องละลายในปริมาณเยอะมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ถุงแบบนี้เนี่ยในการแบ่ง portion ปริมาณกะเอาว่าถ้าเราจะทำแกงประมาณนึงเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่การใช้ถุงแบบนี้มันก็ช่วยในการกะปริมาณอาหารหรือว่าจัดการอาหารได้ดีมากๆเลยนะครับเวลาผมกินถั่วเนี่ยผมก็จะต้มแบบเนี้ยเผื่อเอาไว้ในปริมาณเยอะๆนะครับเพราะมันเปลืองแก๊สเวลาเราต้มเยอะๆเนี่ยเรากินไม่หมดเราก็จะสามารถเอาใส่ถุงแบบเนี้ยนะครับแล้วก็จะเก็บใน freezer เนี่ยจะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็จะลองทำให้เพื่อนๆดูนะคือการใส่ถั่วเข้าไปในถุงแบบนี้เลยเราก็แบ่ง portion นะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเอามาละลายเนี่ยเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งถุงไซส์นี้เนี่ยผมซื้อมาไซส์เดียวเนาะไซส์แบบนี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ถุงไซส์เล็กกว่านี้พอดีกับที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีหลายไซส์นะครับที่ทาง SGE เขามีผมแบ่งไว้ประมาณนี้นะแบบว่าละลายครั้งหนึ่งเราจะกินประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่ถุงแบบนี้ไว้อีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแถมให้ก็คือเวลาที่เรามี อาหารหรือวัตถุดิบที่มันเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับหรือว่ามันพอจะเกลี่ยได้ให้มันแบนๆเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเกลี่ยไว้เพราะว่าเวลามันแบนเอาออกมาละลายน้ำแข็งเนี่ยมันจะละลายได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดพื้นที่การจัดเก็บในการใช้ในตู้เย็นด้วยนะครับ ใส่ไปแบบนี้เลย นี่นะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นโหมด dry อีกรอบหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยไม่มีอากาศ พร้อมมาเข้า freezer แล้วนะครับ เห็นไหมมันจะแบนมากๆเลยเราก็สามารถวางซ้อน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 ในตู้เย็นได้เลยนะครับมันจะประหยัดพื้นที่เรามากๆถ้าเราเก็บเป็นลักษณะแบนแบบนี้นะครับและเทคนิคข้อที่4ครับเวลาผมจะใช้ถุง vacuum ก็คือเวลาที่ผมไปซื้อของหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยในปริมาณที่เยอะๆครับหลายๆครั้งเนี่ยมีคนบอกว่าทำไมเราไม่ไปซื้อจ่ายตลาดเอาของใหม่ๆสดๆล่ะมันดีกว่าไหมมันดีกว่าครับแต่หลายๆคนเนี่ยไม่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบนั้นไม่ได้ว่างพอขนาดนั้นหลายๆคนทำงานทำมาหากินแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปจ่ายตลาดเนาะถ้าเราซื้อในปริมาณเยอะๆเนี่ยแล้วเรามาจัดการบริหารแล้วเก็บอย่างดีเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับในการทำอาหารเตรียมอาหารต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเราซื้อโปรตีนมาปริมาณเยอะๆเราก็สามารถเก็บใส่ถุงแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บเข้า freezer ได้อยู่ได้ประมาณแบบ3เดือน6เดือนเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับถ้าเราเก็บ freezer ดีๆแล้วก็เป็นแบบถุง vacuum ไม่มีอากาศด้วยเนี่ยคือแบบมัน work มากๆเลยนะครับแล้วเก็บได้นานมากๆถ้ามันอยู่ใน freezer นะย้ำว่าเป็น freezer เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะอย่างผมทานเป็น plant-based นะครับผมก็จะเก็บเต้าหู้เอาไปแช่แข็งเหตุผลที่ผมใช้เต้าหู้เอามาแช่แข็งแล้วเก็บใส่ถุงแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำให้เต้าหู้เนี่ยมีลักษณะเหมือนเนื้อไก่ครับถ้าเราเอาไป freezer เนี่ยแล้วเรารีดน้ำออกเนี่ยเต้าหู้มันจะมีลักษณะเหมือนเนื้อไก่มากๆเลยนะผมก็เลยจะชอบเก็บเต้าหู้นะครับไว้ใน freezer นะเพื่อนๆสามารถตัดได้นะแล้วก็แบ่งสัดส่วนให้มันพอดีกับถุงแต่ละชนิดแต่ละขนาดได้ด้วยนะครับเอาตามที่เราถนัดเลยแต่อันนี้ผมทดลองให้เพื่อนๆดูนะและทีนี้เนี่ยอย่างถุงนี้เนี่ยมันมีลักษณะใหญ่เกินไปใช่ไหมถ้าเราอยากจะตัดถุงให้มันแบบไม่เทอะทะแล้วก็ให้มันพอดีกับชิ้นเนี่ยเครื่องตัวนี้มันก็จะมีตัวฟังก์ชันในการตัดด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องปิดเครื่องก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมือมันจะไปโดนปุ่มนะครับเราก็จะปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ถุงเข้าไป แบบนี้แล้วก็ปิดกดให้แน่นๆหน่อยนะแล้วก็ลาก นี่มันก็จะตัดถุงออกไปได้นะครับนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่เขาแถมมาให้ ต่อไปเราก็จะเอาเข้าเครื่อง vacuum ได้เลยนะครับแล้วเราก็กดปุ่มได้เลย ผมลองเป็นแบบ manual ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เราสามารถแบบ กะเอาเองได้ว่าอยากจะให้มันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเข้า freezer ได้เลยอยู่ได้แน่นอน6เดือนถึง 8-9 เดือนสบายมากๆนะครับเก็บ freezer แบบนี้และเทคนิคข้อที่5ครับใครจะใช้ถุงสุญญากาศแบบนี้สำคัญมากๆเลยยิ่งเป็นคนที่ทำอาหารอยู่ที่บ้านต้องเขียน label หรือว่าเขียนวันที่วันหมดอายุนะครับหลายๆครั้งเนี่ยผมเก็บของใน freezer นะครับแล้วเราก็ลืมเพราะมันใช้เวลาในการเก็บนานเนาะอย่างเช่นแบบ3เดือน6เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยเราเอาออกมาดูเนี่ยเวลามันแข็งๆเนี่ยมันจะดูไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นการเขียน label หรือว่าเขียนวันที่เนี่ยสำคัญมากๆมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้คือแกงนี้นะวันหมดอายุคือประมาณนี้นะมันจะทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้ดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะซื้อสกอตเทปเนาะที่มันเป็นแบบสามารถเข้า freezer ได้แล้วมันไม่เบลอนะครับแล้วก็เขียนเมจิกลงไปในถุงซีลของเรานะครับว่าเป็นเมนูอะไรเป็นวัตถุดิบอะไรแล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถจัดการบริหารได้อย่างง่ายขึ้นนะครับย้ำอีกครั้งนะว่าตอนแรกๆอ่ะเราจะจำได้นะไอ้ช่วง3วันแรก5วันแรกที่เราเตรียมอ่ะเรารู้แต่เวลามันเก็บนานๆเนี่ยผ่านไป2เดือน3เดือนเราลืมนะครับตรงนี้แหละก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เอาของที่เก็บใน freezer เนี่ยมาใช้นะครับการติด label สำคัญมากๆทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหารเขาทำกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครทำเป็นแบบ home use หรือว่าอยู่ที่บ้านเตรียมอาหารถ้าอยากจะจัดการวัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพติด label ติดวันที่ซะแล้วเราจะจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิค 5 เทคนิคนะครับที่ผมอยากจะแชร์สำหรับใครที่อยากจะใช้ถุง vacuum นะครับหรือว่าเครื่องสุญญากาศในการเก็บถนอมอาหาร 5 เทคนิคที่ผมพูดมาทั้งหมดจะไม่สามารถใช้งานได้เลยครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นั่นก็คือเจ้าเครื่องซีลสุญญากาศนะครับของยี่ห้อ Spring Green Evolution นะครับเป็นรุ่น VC77 เป็น Gen 2 นะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ Home Use มากๆแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆมีปุ่มแค่ 5 ปุ่มเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังจะมีตัวเครื่องตัดเนาะตัวใบพัดใบแม่เหล็กนะครับเอาไว้ตัดถุงได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูก็คือมันจะมีช่องใส่ถุงแบบสามารถกะระยะกะปริมาณขนาดของถุงได้ด้วยนะครับก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องซีลสุญญากาศตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ